สวัสดีครับ สวัสดีทักทายช่วงก่อนเที่ยงนะครับ วันจันทร์ วันสบายๆครับ สบายบ่น้อนี่ บ็อก หลับครับ บรรยากาศสบายๆครับที่คอกงัวครับ ตากข้าวครับ ทักทายพี่น้องนะครับ ที่รับชมอยู่ทางอื่นทางไกล กรุงเทพฯ กรุงไทย เมืองนอกเมืองนานำแน่นะครับ แห้งกะมัดครับ แห้งแล้วกะมัดนะครับ ส่วนนี่คือช่วงเช้าขึ้นมาตาก น่าจะได้มัดมื้ออื่นเช้า มื้ออื่นแลงพุ้นละก็ได้ครับ ก็ใกล้สิแล้วแล้วครับ บรรยากาศช่วงก่อนเที่ยงนะครับ ให้เบิ่งกันยาวๆครับ อันนี้มัดเรียบร้อยนะครับ โดยคุณลุงสมเกียรติครับ มีตากฮอดเทิงสังกะสีครับ เอาสิไปรับรอบต่อไปนะครับ เอากะละมังไปรับข้าวที่คุณป้ากับคุณยายเราเกี่ยวอยู่ในนานะครับ ไข่แดงน้อยครับ ไข่แดง คุณแม่ไข่แดงนะครับ กับคุณลูกครับ ลูกก็คือพริกแดงนะครับ คุณนะ ที่ 3 เดือนแล้ว แข็งแรงครับ ใหญ่อยู่ครับ ใหญ่ไวครับ ไปครับ เรือประจำตำแหน่งเฮาถ่าอยู่แล้วครับ อยากใส่หมวกกันครับ ใส่หมวกเรียบร้อยครับ กันแดด กันแดด มันฮ้อนนะฮะ พุ้นละเส้นทางเฮาสิไปครับ อันนี้เรือครับ เรือประจำตำแหน่งครับ เส้นทางเฮาสิไปรับข้าวครับ ไป ตามไปเลยพี่น้อง สุดๆ พุ้นละมื้อนี้ แล้วแน่นอนครับ มื้อนี้แล้วแน่นอนนะครับ เกี่ยวแล้วครับ เดี๋ยวก็สิได้มัดข้าวแล้วก็ตีข้าวแล้วพี่น้อง ยาวๆ ไปครับ มาแล้วครับ มาแล้ว เอาเรือมาแลกกันครับ ฟ้างามแฮงครับมื้อนี้ ฟ้าเป็นฟ้าสีสดใส มื้อนี้สมาชิกเกี่ยวเฮาเหลืออยู่สองครับ หายไปสองครับ เพิ่นก็สิมีธุระทางอื่น งานโชว์โตแล้วหลายครับช่วงนี้ โอ้ย มีนกบินพร้อม เข้าท่า นี่ครับ มันจะเข็นกันมาครับ เข็นกันมาจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่แหละครับ บรรยากาศครับ เข็นมาเรื่อยๆ นะครับ นี่จะได้พี่น้อง ฮอดแล้ว ฮอดแล้วนะครับ เข็นมาเรื่อยๆ ติวติว